จิ้งจอกเฒ่า ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เล่นใหม่ จิ้งจอกเฒ่า มองหุ้นไทย ปรับโหมด ปรับอารมณ์ เล่นใหม่ เกมใหม่ บนเส้นทาง คว้ากำไรจากการเล่นหุ้น เน้นคำเล็ก เล็ก ดีสุด TKN ลง สิบจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ เซ่น ห้า บิ๊ก ใช้อินไซด์ ราคาหุ้น TKN ปรับตัวลง สิบจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ เรียกว่า เซ่นกลต.ลงโทษ ห้า บิ๊ก อิทธิพัทธ์ พีระเดชาพันธ์ ณัชชัชพงศ์ พีระเดชาพันธ์ พนิดา วิริยกิจนุกูล ฐิติรัตน์ ภานุวัฒน์วนิช และจักรพันธ์ ชาติปรีชา ฐานอาศัยข้อมูลภายในและช่วยเหลือการกระทำความผิด สั่งปรับกว่า สิบหกจุดสามเก้า ล้านบาท และห้ามเป็นกรรมการหรือผู้บริหาร TTCL หมดรูป ทรงราคาหุ้น TTCL วานนี้ หมดรูป สิ้นท่า ก่อนประกาศงบไตรมาสสามปีนี้ วันนี้คงจะตั้งสติเรียกขวัญรายย่อยกลับมาได้ โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมที่หุ้น อินไซด์ ดอท คอม